ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apatcha Channel ครับวันนี้เราพามาชมสวนครับ สวนป่าครับปลูกใหม่ครับ โดยอาศัยกล้วยครับเป็นไม้พี่เลี้ยงครับ ก็จะมีกล้วยนะครับเป็นไม้พี่เลี้ยงไม้ป่าครับไม้ป่ายังไม่โตครับ ก็กล้วยก็จะงามก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้น้ำก็เริ่ม เต็มสระแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ปลูกกล้วยนะครับ บางส่วนครับฝั่งติดแดนฝั่งนู้นนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ โซนนี้ครับกล้วยใหญ่ๆนี้ก็ครบปีครับต้นไม้ป่าก็เริ่มโตแล้วนะครับ ก็อากาศยามเย็นครับลมเย็นๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปโน่นดีกว่านะครับ ไม่ขึ้นแล้ว โอ้ ก็ไม้ป่ามีหลายชนิดนะครับ ปลูกครับ ก็ช่วงนี้หน้าฝนก็จะรกๆนิดหนึ่งครับมีหญ้า เดี๋ยวมาดูต้นตรงนี้ครับโตเร็วมากครับ โอ้โหต้น นี่แหละต้องหัก ดูไว้นะครับ พริกก็มีนะครับดูพริกก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่กล้วยนะครับ อันนี้แคครับ แคนาครับโอ้โหมันเอียงหลบแดดนะ เดี๋ยวเรา หักกล้วยนิดหนึ่งนะ โอเคนะครับ นี่หักเปิด ให้ไม้มันโตครับมีพริกด้วยนะครับ ผมใช้กล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงครับก็จะโตต้นไม้ก็โตสวยนะครับ อันนี้ก็สักนะครับปลูก หลุมเดียวกับต้นกล้วยเลยนี่ เดี๋ยวต้องหักออกหน่อย เดี๋ยวมันตีต้นสักนะ นิดหนึ่งครับ โอเคแต่งนิดหนึ่งครับ ดอกไม้ก็มีครับปลูก ฟักทองครับ
เขา
เรามากับ แกรน
อะไรเนี่ย
ฟีโน่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ลุยโคลนมาเลยครับคันนี้
ไม่
คันแดงของเรา
ลงมาแล้ว
เดี๋ยวจะปลูกกล้วยครับเป็นต้น ดินเหนียวเลยโอ้ ต้นพะยูงครับก็ บวบนะครับ บวบออกลูกแล้ว ว่าพี่นา
បើកទឹក
แบบตึก จับนี่นะมีอะไรขุด
นี่เนาะเฮ้ย
สุดดำเจเนี่ยมาเดียว ตัว
นู่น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 ซีนู่นเด้
อ๋อ
เอาเอานู่ไปมาไปเด้อนู่ นี่ไง
โอ้ยางนา ยางนา นี่ก็เริ่ม ออกเลยครับผม ไม่ให้มันบัง มี มะละกอ
มันมาแล้วก็
ต้นสัก
ต้นสักตรงไหน
ฟักทองข้างล่าง ดอกไม้แล้วก็ ยางนา
ต้นมะละกอ
อากาศเย็นๆนะ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วเริ่มจะสุกแล้ว ยิงมือไปทางได้ดูจะสวนนิดหนึ่ง ก็นะครับตะไคร้ก็มีครับข้างล่างนะ
ตะไคร้
มีแก้วมังกรด้วย แก้วมังกร ยางนาโอ้พริก โอ้แดงแล้วพริกชี้ฟ้านะครับโอ้โหชี้โดเลย มีน้อยหน่ามีกล้วยนะครับ โอ้เยอะนะเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยว survey ตัวนี้ survey
ด้วย
ไม้แดง ไม้แดง สักเนาะ ไม้แดง กล้วยนะครับเริ่มแตกหน่อแล้ว มีมะขามป้อมด้วยนะ มะขามป้อม โอ้ โตแล้วใต้ต้นกล้วยอันนี้ก็พยูง มะละกอครับมะละกอและแคนะครับผม
บะหมี่แท้
ใช่ ของกินเพียบเลย น้ำก็เต็มสระแล้ว อากาศดี
ดูผมไม่ขึ้นไปแล้ว
ก็พระอาทิตย์จะตกดินนะครับเดี๋ยว
อยากลงมาแล
สำห้รับคลิปนี้ก็จบตรงนี้กันนะครับผม
ว สีฟ้า กับสีขาว
โอ้มีอ้อยอีกครับ ลืมไปครับเราปลูกอ้อยครับนี่ต้นอ้อย สูงครับ
มันอ่อย
ต้นอ้อย
มันอ่อย
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ